ดวงชะตา 2 ราศีที่ต้องระวังสัปดาห์นี้ฮะตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 15 นะครับเดือนตุลานะฮะแต่มันก็มีเรื่องดีๆนะฮะไม่ใช่ว่า 2 ราศีมีแต่เรื่องไม่ดี แต่ว่าต้องระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษบ้าง แล้วก็เรื่องดีๆนะครับมีเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวจะมาผสมนะครับหรือพูดไปด้วยนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหเอาแต่เรื่องดีๆเรื่องไม่ดีอย่างเดียวนะครับมีดีๆมีนะฮะโอเคครับมาเริ่มครับราศีแรกนะฮะคือราศีกันย์นะครับกันย์เนี่ยให้ระวังนะครับในช่วงนี้นะฮะมันมีทั้งดาวศุกร์โคจรวินาศดาวเสาร์นะฮะเรียกว่าโคจรในตำแหน่งอรินะครับและแถมดาวพฤหัสกับราหูโคจรตำแหน่งมรณะด้วยนะครับโอ้โหมาเจอหลายเด้งเลยฮะแล้วก็เดี๋ยวช่วงกลางสัปดาห์ดาวพระจันทร์มาเป็นวินาศอีกนะครับมันแปลว่าอะไรครับแปลว่าช่วงนี้ระวังนะครับดวงหนึ่งครับเรื่องของงานหลุดหลงลืมนะครับในช่วงสัปดาห์นี้เป็นพิเศษนะฮะระวังนิดนึงนะฮะงานหลุดหลงลืมคนเข้าใจผิดนะครับช่วงนี้คุยสื่อสารอะไรก็ตามระวังคนเข้าใจผิดนะครับและมีดวงระวังความขัดแย้งนะฮะกับคนที่เรารักหรือแฟนนะฮะก็ได้นะครับหรืออาจจะไม่พอใจไม่สบายใจบางทีมีความคาดหวังว่าคนที่เรารักเนี่ยเขาจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้เขาจะพูดสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่เราอยากให้ได้ยินได้ฟังแล้วเขาไม่ทำเลยนะฮะ บางทีเขายุ่งเขาไม่ว่างเขาอีโก้เขาอารมณ์ศิลปินนะฮะเราก็เลยผิดหวังนะครับแปลว่าวันนี้ช่วงสัปดาห์นี้อย่าเพิ่งคาดหวังเรื่องอะไรเกี่ยวกับแฟนหรือคนที่รักนะฮะอย่าเพิ่งรีบเคลียร์นะฮะนี่มันจะช่วยได้เยอะเลยนะครับถ้าคุณไม่โฟกัสเรื่องความรักจุดอ่อนของสัปดาห์นี้มันก็ถูกปิดไปนะครับนี่คือสิ่งที่ช่วยได้เวลาเราดูดวงนะฮะฉะนั้นสัปดาห์นี้ทำอะไรด้วยตัวเองนะแล้วไม่ต้องไปคาดหวังอะไรแฟนนะฮะและบางทีโอเควันนี้สัปดาห์นี้เขาดีก็ดีดีดีมากนะฮะแต่ถ้าเขาไม่ดีคือช่างเขานะฮะเพราะว่ามันเป็นปกติของดวงชะตาของเราที่เราต้องเจอแบบนี้นะครับคุณต้องมองแบบนี้เลยนะแล้วก็เรื่องของอย่างครับคือช่วงนี้ มูลดาวการเงินนะฮะโคจรตำแหน่งวินาศนะครับก็ save เงินหน่อยนะฮะระวังมิจฉาชีพนะครับถูกหลอกถูกโกงถูกขโมยนะครับหรือว่าเข้าของเครื่องใช้บางอย่างมันหายมันเสียมันพังหรือว่าบางทีนะคุณอาจจะรู้ว่า แง่คือของหายนานแล้วนะฮะแต่เราเพิ่งมารู้นะครับฉะนั้นคุณลองเช็คดูดีๆนะฮะเข้าของเครื่องใช้เครื่องประดับเครื่องแต่งกายของสวยงามอะไรที่มีของมีค่านะฮะเนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่าหายนานแล้วนะครับหรือถูกขโมยนานแล้วก็มีนะครับฉะนั้นลองตรวจเช็คนะครับทรัพย์สินส่วนตัวหน่อยนะครับนี่คือสิ่งต้องระมัดระวังถ้ามองในเรื่องของการงานนะครับก็ต้องระวังงานหลุดตกหล่นผิดพลาดนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะฮะสำหรับคนที่อยู่ในราศีกันย์นะครับช่วงนี้ประคับประคองอารมณ์หน่อยนะแล้วก็ระวังความขัดแย้งกับแฟนนะฮะแล้วก็เรื่องของดวงมันจะทำงานหลุดตกหล่นเล็กๆน้อยๆแปลว่าเราก็ต้องรัดกุมรอบคอบตรวจเช็คเข้าของเครื่องใช้ดีๆไม่คาดหวังตั้งเรื่องต่างๆเกี่ยวกับแฟนทำอะไรตัวเองเสมอแล้วก็ช่วงนี้หนักแน่นเยี่ยมแย้มแจ่มใสนะฮะนี่คือทางแก้นะครับข้อดีก็มีฮะของคนราศีกันย์นะครับข้อแรกครับคือช่วงนี้ถ้าเดือดร้อนมีคนช่วยเหลือนะฮะข้อที่2คือปรึกษาหารือเรื่องสำคัญสำคัญกับใครยังมีคนช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนนะฮะเรื่องที่3คือช่วงนี้มีดวงเกี่ยวข้องเรื่องของการได้โชคฟลุกๆนะครับ บางทีอาจจะได้เงินทองหรือเป็นทรัพย์สินหรือเป็นของกินหรือเป็นอะไรก็ได้ที่หรือเป็นข่าวที่เรารอคอยได้ข่าวดีนะฮะคือมันจะมีเรื่องดีๆนะครับในช่วงนี้เข้ามาด้วยนะฮะอันนี้ก็ให้สบายใจตรงนี้ได้แล้วก็นะครับอีกเรื่องนะฮะที่โดดเด่นนะครับคือเรื่องของเมื่อไหร่ที่คุณเดือดร้อนนะครับในช่วงสัปดาห์นี้แล้วก็มีความไม่สบายใจ ทุกวิตกกังวลใจเรื่องใดๆก็ตามนะครับท้ายที่สุดแล้วมันจะมีทางแก้ทางออกแล้วก็มีคนที่สนับสนุนส่งเสริมหรือมีมือที่มองไม่เห็นมาช่วยเหลือเราทันเวลาเสมอนะฮะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวนะงั้นมีเรื่องอะไรที่ระวังคุณก็เตรียมการไว้แล้วผมบอกทางแก้ไว้แล้วนะครับเรื่องดีๆคุณก็โฟกัสจุดนั้นได้นะครับนี่คือราศีแรกนะฮะแล้วก็ราศีที่2ครับก็ถือว่าเป็นราศีที่อาจจะดูเหนื่อยๆหน่อยนะฮะเหนื่อยใจนิดนึงนะครับแต่เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามันจะดีขึ้นนะฮะก็คือราศีกุมอีกแล้วนะฮะแต่เดี๋ยวไม่เรื่องดีๆเรื่องดีๆก็มีนะฮะระวังก่อนนะครับในคนราศีกุมครับวันนี้ดาวอาทิตย์ดาวพุธนะฮะเขายังอยู่ตำแหน่งมรณะนะครับแต่พอเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะฮะเขาจะย้ายทั้งคู่เลยนะคราวนี้ไม่มรณะครับจะไม่มีนะฮะฉะนั้นคนราศีกุมนะครับช่วงสัปดาห์นี้ดาวพุธมรณะแปลว่าการสื่อสารผิดพลาดคนเข้าใจผิดระวังคืออุปกรณ์สื่อสารนะครับเสียหรือพังหรือว่าโทรศัพท์เจ๊งกระบกนะฮะคุยแล้วถูกเทนะฮะหรือว่านัดหมายแล้วถูกเทนะฮะเจอคนรับปากแล้วไม่เป็นไปอย่างที่พูดนะครับใครที่ตกลงอะไรกับเราไว้อยู่ๆเขาก็บิดนะครับไม่พูดไม่ทำตามที่พูดเฉยเลยนะฮะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้หน่อยนะฮะแล้วก็อย่างครับดาวอาทิตย์โคจรเป็นมรณะครับระวังเรื่องของ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านมันเสียมันพังนะฮะแล้วก็ระวังคนเรียกว่าผู้ใหญ่นะครับป่วยไข้ไม่สบายนะครับฉะนั้นดูแลคนใกล้ชิดเป็นพิเศษหน่อยเด้อแล้วก็อีกอย่างครับในช่วงนี้ มุมดาวระวังคนก็จะผิดนะครับมีอะไรให้คุยมีอะไรให้พูดแต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าใช้เอกสารในการพูดหรือยืนยันนะครับอย่าใช้ปากเปล่าในการพูดถ้าอยู่ๆมีคนกล่าวหาคุณและมีคนเข้าใจผิดคุณแล้วตัวเราไปพูดสื่อสารหรือว่าไปแก้ต่างเนี่ยคนไม่เชื่อนะครับคุณต้องมีหลักฐานมีเอกสารนะครับยื่นให้ดูนะฮะนี่แบบนั้นแบบนี้นะฮะเนี่ยใช้เอกสารใช้หลักฐานใช้คนยืนยันจะมีเรียกว่าคนเชื่อถือแทนนะครับโอเคนะฮะเรื่องดีๆอย่างครับคนราศีกุมนะฮะหนึ่งนะครับมีการเดินทางระยะสั้นนะครับแล้วก็มีความสำเร็จในการเจรจาต่อรองครับเรื่องแรกคือเรื่องที่2ครับมีข่าวดีเรื่องความรักนะครับถ้ามีเรื่องเดือดร้อนไม่ค่อยสบายใจคนที่เรารักหรือคนที่เราผูกพันหรือคนที่เรารู้สึกดีด้วยเขาก็ช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาให้นะครับเรื่องที่3นะครับเรื่องของมีโชคฟลุกนะฮะอาจจะเป็นโชคจาก คนมอบอะไรให้หรือว่าโชคจากการทางค้าขายโชคจากการที่มีคนใกล้ตัวครับเขามอบสิ่งนู้นสิ่งนี้อะไรให้คือมันจะมีข่าวดีๆเรื่องราวแบบนี้นะฮะแล้วก็อีกสำคัญอย่างก็คือเรื่องของความเฮงฮะถ้าอยู่ๆคุณคาดหวังอะไรสักอย่างนึงครับแล้วมันเหมือนจะยากแล้วก็ดูแล้วมันน่าจะไม่ค่อยได้อะไรอยู่ๆมันได้นะฮะแปลว่าสัปดาห์นี้มันจะได้ของบางสิ่งบางอย่างที่เราทำให้เราใจฟูหรือมีข่าวที่ทำให้เราสบายใจนะครับนี่คือสิ่งที่คนราศีกุมจะได้นะฮะแล้วก็ช่วงนี้มีเสน่ห์มีคนเข้ามาใกล้ชิดหรือคุยกับใครเขาก็รู้สึกดีกับเรานะครับนี่คือเรื่องที่ ดีๆและเรื่องที่ต้องระมัดระวังครับใน2ราศีสัปดาห์นี้เป็นพิเศษนะฮะโอเคนะครับนี่คือวันที่9ถึง15นะฮะขอให้โชคดีมีความสุขครับมีกำลังใจแล้วก็มีความหวังใหม่ๆไว้ครับเป็นกำลังใจนะฮะ สวัสดีครับ